โกนดังๆ เลย โกนดังๆ เลย โกนดังๆ เอ้ย เอาอีก หมื่นหม้อ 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 โกนดังๆ ช่วงหลับดี พักผ่อนดีเนาะ เอ้ย เออ เอาอีก เออ โกนลงไป โกนลงไป เอ้ย เสียงโกนไพเราะมาก เอ้ย เอ้ย เออ นี่ โกนเลย โกนให้มันดังฮอดนั่น สามบ้านแปดบ้านพุ้น เออ จัดไป นั่นล่ะ เออ โกนให้ข้างบ้านให้ได้ยินไปเลย เอ้ย เดี๋ยวสิเอาไมโครโฟนใส่ให้ เออ เดี๋ยวมื้อหลังสิเอาอันไมค์จ่อโกนดังๆ ไปเลย ใส่ไมค์ไปเลย เอ้ย นั่นล่ะ ยาวไป ยาวไป โกนยาวไป เออ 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 โกนผิดหูคน <laughs> ควายตู้ตื่นเสียงโกน เออ หัวปอดแหล่มันยังโกนคักตั๊ว ภาคจริง <laughs> โกนใส่มันเลย เออ นั่นล่ะ เออ เออ เอาซะละ เอ้ย โกนดังๆ โกนดังๆ เออ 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 มีเลียผีศพพร้อม เออ นี่ เออ เออ นี่ละ สิเอาไปนอนกรนนั่น ข้างๆ อันบ้านเช่าเฮา เอ้ย นี่ละ <laughs> เอาให้กรนสักพักหนึ่ง เดี๋ยวสิพาไปตด <laughs> เออ เอ้ย นั่นล่ะ กรนให้ถ่ายคลิปบ่ได้เลยตั๊ว เออ เป็นหยัง หนักหัวกะบาลโคตรพ่อมันมั้ง <laughs> หนักหัวกะบาลโคตรแม่มันมั้ง เออ เอาละ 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 เฒ่า ตื่น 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 ไปเข้าห้องน้ำได้แล้ว ไปเข้าห้องน้ำได้แล้ว ไป ไปเข้าห้องน้ำ เออ เอ้ย ตดให้ส้วมแตกไปเลย <laughs> เออ ตดให้ส้วมแตกไปเลย เอ้ย เออ เอาออกให้เบิด เอ้ย ระบายมันออกไป เอ้ย เออ นี่แน่ โล่ง โอ้ย ปานปืนกล <laughs> โอ้ย อีหยังอีก ก็สิว่าอีกแหละเนาะ <laughs> เจอกันใหม่เด้อจ้าเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขำๆ ฮาๆ เอ้ย มีแต่ม่วนกับม่วนโลดพวกเฮาน่ะ <laughs>